นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธรรมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธรรมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง